พิธาถกปัญหากับแรงงานไทยในเกาหลีใต้เร่งเสนอเพิ่มชนิดวีซ่าแก้ถูกเลิกจ้างก็น่าจะคุณพิธาเองนะครับเดินทางไปที่เกาหลีใต้นะครับเห็นว่าจะมีการบรรยายที่มหาวิทยาลัยที่เกาหลีใต้ด้วยซึ่งแน่นอนครับเมื่อเดินทางไปแล้วคุณพิธาเองนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นวันนี้คุณพิธาไปไม่ได้จะไปในฐานะสสนะครับไม่ได้ฐานะสสแต่น่าจะไปในฐานะส่วนตัวของตัวเองเพราะตัวเองยังไม่มีหน้าที่สสยังไม่ได้มีอะไรเพราะฉะนั้นการเดินทางไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเมื่อเดินทางไปแล้วเนี่ยก็เลยไปพบปะกับพี่น้องแรงงานที่เกาหลีใต้และก็มีการพูดคุยเจรจากันซึ่งแน่นอนครับอย่างที่บอกว่าวันนี้คุณพิธาไปที่ไหนหรือไปทำอะไรนะครับทำกิจกรรมนักข่าวก็ติดตามและทุกคนก็เฝ้ามองอยู่แล้วนะครับก็มีทั้งคนที่ชื่นชมมีทั้งคนที่ อ่า เขาเรียกอะไรไม่ชอบหรือชอบก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนจะใจนี่ก็แล้วกันนะครับแต่อย่างน้อยก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งซึ่งคุณพิธาทำหรือคุณพิธาไปไหนเนี่ยก็จะมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับการไปครั้งนี้ก็รู้สึกว่าจะไปบรรยายด้วยแล้วก็ไปพบปะกับพี่น้องแรงงานไทยซึ่งแน่นอนครับแรงงานไทยในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับมันมีทั้งที่เขาเรียกกันว่าเป็นผีน้อยก็คือเข้าไปโดยไม่ถูกกฎหมายอีกส่วนหนึ่งก็เข้าไปถูกกฎหมายเนี่ยถ้าเราวันนี้เราเข้าไปนะครับแล้วเข้าไปฟังปัญหาจริงๆว่าปัญหามันจะเกิดอะไรเนี่ยอีกหน่อยคำว่าผีน้อยอาจจะหมดไปก็ได้หรือเพราะว่าการที่ต้องไปเป็นผีน้อยเพราะว่าตามระบบมันยากหรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปแก้ในเรื่องของข้อกฎหมายบ้างถ้ามันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายหรืออะไรก็มานำมานำเสนอแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณพิธาไปในฐานะส่วนตัวที่มากกว่านะครับไม่ได้ไปในฐานะของสสเพราะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่สสนะครับพิธาถกปัญหากับแรงงานไทยในเกาหลีใต้เร่งเสนอเพิ่มชนิดวีซ่าแก้ถูกเลิกจ้างพิธาพบปะแรงงานไทยในเกาหลี ร่วมทานซอยจุพร้อมรับฟังปัญหาสวัสดิการ จ้างงานการทำงานและการใช้ชีวิตของแรงงานไทยในต่างแดนเมื่อวันที่ห้าธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางมายังเมืองฮะวาซองจังหวัดนะครับคะยองกิโดประเทศเกาหลีใต้ในช่วงเย็นของวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกเพื่อเยี่ยมเยียนร้านชำของคนไทยร่วมรับประทานอาหารเย็นและพูดคุยพบปะกับแรงงานไทยแลกเปลี่ยนและรับฟังปัญหาของแรงงานไทยสวัสดิการทำงานไปจนถึงใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ โดยนายพิธาได้เริ่มขอบคุณชาวไทยในเกาหลี ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรในช่วงการเลือกตั้งทั่วไป สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่ติดหนึ่งในสิบอันดับที่ชาวไทยออกมาเลือกตั้งมากที่สุด จึงถือเป็น จึงถือโอกาสนี้เดินทางมาขอบคุณด้วยตนเอง และทางพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่มีสสจำนวนมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎร ทั้งยังมีปีกแรงงานทีมต่างประเทศและทีมเศรษฐกิจในโอกาสที่จะเดินทางมานี้ แม้ตนจะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็ตั้งใจมาเพื่อรับฟังปัญหาของพี่น้องแรงงาน เพื่อเสนอต่อพรรคและสสคนอื่นต่อไป นอกจากนี้นะครับสนอง วรรณสาตัวแทนแรงงานไทย ซึ่งมาทำงานกับโครงการจัดหางานของกระทรวงแรงงาน อี พี เอส ได้เล่าว่าปัญหาของแรงงานที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมากที่สุด คือแรงงานเกษตรโดยเฉพาะผู้หญิง ที่จำนวนงานมีโควต้าน้อยฝ่าจำนวนแรงงาน และเนื่องจากประเทศเกาหลีใต้มีสี่ฤดูกาลในช่วงฤดูหนาวเมื่อไม่มีงาน แรงงานได้รับผลกระทบโดยให้ออกจากงาน ซึ่งมาถึงประเทศเกาหลีใต้แล้ว แต่ไม่สามารถหางานใหม่ได้ตามเวลาที่กำหนด ก็จำเป็นจะต้องกลับประเทศไทยทั้งที่กว่าจะสอบผ่านเข้ามาร่วมโครงการและเสียเงินหลักแสนในการเดินทาง การตรวจโรคและการเตรียมตัวขั้นตอนต่างๆ นอกจากนี้แรงงานไทยยังเล่าถึงปัญหาต่างๆ ที่ทำให้แรงงานในระบบจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกเป็นแรงงานผิดกฎหมายด้วย ซึ่งในประเด็นนี้นายพิธาได้เสนอเพิ่มชนิดวีซ่าให้ละเอียดมากขึ้น เพื่อให้ตรงกับลักษณะงาน ลดความคลุมเครือเจรจาให้งานตรงกับสัญญาและตรงไปตรงมา รวมถึงเรื่องของการแท็กระยะเวลาการทำงาน หากแรงงานทำงานถึงเกณฑ์ สามารถขยายเวลาการทำงานในเกาหลีใต้ได้ยาวนานขึ้น รวมถึงโอกาสในการได้รับวีซ่าทำงานอย่าง อี เจ็ด ที่จะได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้น รวมถึงโมเดลของประเทศอื่นๆที่ต้องการแรงงานเกษตร และเปิดรับแรงงานในฤดูกาลสามารถเดินทางไปทำงานเฉพาะหน้าเก็บเกี่ยวและกลับไทยเมื่อหมดฤดูก่อนจะเดินทางไปใหม่ในปีต่อไป ทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องต้องโดนออกนะครับสามารถบริหารตัวเองได้ซึ่งทางพรรคได้มีการมองโมเดลนี้และตั้งใจว่าจะนำเสนอให้ปรับปรุงกับระบบวีซ่า อี พี เอส รวมถึงยังมองว่าปัญหาของแรงงาน อี พี เอส ในปัจจุบัน คือการไม่ลงรายละเอียดในอุตสาหกรรมแต่ละส่วนที่แตกต่างกัน ที่มีการทำงานเฉพาะ อย่างวีซ่าเกษตรและอุตสาหกรรมเป็นต้น แรงงานไทยในเกาหลีใต้ยังได้สะท้อนปัญหาสวัสดิการที่หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับนายจ้างว่าแต่ละงานอาจจะเจอนายจ้างที่ดีหรือไม่ดีรวมไปถึงงานและสวัสดิการบางเรื่อง ที่พักที่ไม่ตรงกับสัญญาจ้างการย้ายงานที่ไม่สามารถทำได้ง่ายเช่นเรื่องที่พักตามสัญญาระบุว่าห้องนอนสองคนต่อหนึ่งห้องแต่สภาพตอนนี้คือห้องนอนนอนหกคนและห้องน้ำเพียงห้องเดียวทั้งที่แรงงานกว่าจะสอบผ่านจนถึงบินมาทำงานใช้เวลาหลายเดือนใช้เงินหลักแสนบาทแต่กลับมีปัญหาเรื่องที่พักและงานทำให้ไม่สบายใจสภาพร่างกายไม่ตรงกับสายงานจะขอย้ายงานก็ไม่สามารถทำได้และเมื่อถามศูนย์ช่วยเหลือก็ได้รับคำตอบว่าไม่ครอบคลุมความช่วยเหลือแรงงานหลายคนคิดว่าเงินที่เสียไปไม่ได้คุ้มแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ กลุ่มแรงงานไทยยังเรียกร้องขอขอว่าต้องการให้องค์กรที่สามารถรับฟังปัญหาจากปากคนทำงานจริงๆต้องไม่ใช่ฝั่งนายจ้างเพียงฝ่ายเดียวสำหรับนายพิธาริมเจริญรัตน์มีกำหนดการบรรยายสาธารณะที่ห้อง ห้าศูนย์หก อาคารรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกาหลีนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหก ในหัวข้อนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องนะครับที่คุณพิธาเองน่าจะได้รับเชิญ ครับน่ามีกำหนดนะครับการบรรยายนะครับที่มหาวิทยาลัยเกาหลีซึ่งแน่นอนครับเมื่อไปที่เกาหลีแล้วคุณพิธาเองก็เดินทางไปนะครับพบกับพี่น้อง แรงงานที่เกาหลีเพื่อพบปะปัญหาพูดคุยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีแทนที่จะไปบรรยายอย่างเดียวแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่คุณพิธาเองก็ไปคุยเรื่องนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าก็คงต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเก็บปัญหาทุกปัญหาเอามาแล้วก็ทำการแก้ไขไปทีเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องก็ต้องรอดูนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับคุณพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นสสเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ซึ่งแน่นอนครับว่า ต้องรอเดือนธันวานี้นะครับเดือนธันวานี้จะมีการ เขาเรียกว่าจะมีการ สอบนะครับเรื่องของพยานนะครับข้อมูลต่างๆเรื่องของการสอบพยานหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งคุณพิธาเนี่ยมีอยู่สองนะครับสองคดีใหญ่ๆก็คือคดีที่ตัวคุณพิธาเองโดยคุณพิธาเองเนี่ยมีคดีเกี่ยวกับเรื่องของถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ซึ่งตามที่เราทราบอยู่ว่าวันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะถ้าเกิดตามที่เราทราบข้อมูลเนี่ยคือ ไอ ที วี เนี่ยไม่ได้มันไม่ได้เป็นสื่อแล้วแต่ปัญหาของ ไอ ที วี ก็คือยังจดทะเบียน ประกอบธุรกิจอยู่นะครับและนะครับวัตถุประสงค์ของการจดทะเบียนของบริษัท ไอ ที วี ก็คือประกอบธุรกิจสื่อแต่ไม่ได้ประกอบสื่อแล้วเนื่องจากโดนยึดสัมปทานก็คือโดนรัฐเนี่ยนะครับเอาสัมปทานกลับคืนไปแล้วซึ่งแน่นอนครับว่ารายได้ทั้งหมดนะครับก็ต้องมาพิสูจน์กันว่ารายได้ทั้งหมดของ ไอ ที วี ตัวนี้มาจากสื่อหรือเปล่านะครับมาจากสื่อหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของที่นะครับทางพรรคก้าวไกลและตัวคุณพิธาเองในฐานะหัวหน้าพรรคตอนนั้นก็คือ ใช้นโยบายหาเสียงด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ก็มีคนไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอการวินิจฉัยรอการตรวจพยานหลักฐานซึ่งแน่นอนครับว่าเดือนธันวานี้ก็น่าจะเป็นการตรวจพยานหลักฐานแล้วศาลอาจจะนัดในต้นนะครับปีหน้าก็ปีหกเจ็ดอาจจะเป็นมกรากุมภาก็คงต้องรอดูนะครับแต่ตอนนี้ก็คือคุณพิธายังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสแต่ก็อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่คุณพิธาขยับทุกครั้งที่คุณพิธาเดินทางไปเนี่ยก็มีผลสะเทือนอยู่แล้วและก็มีคนที่ออกมานะครับเอาข้อมูลต่างๆออกมาโจมตีออกมาอะไรก็แล้วแต่ก็ฟังกันเอาไว้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ประชาชนทุกคนสามารถตั้งคำถามได้ครับสามารถตั้งคำถามได้สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้สามารถตั้งข้อสังเกตได้อะไรได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าการตั้งคำถามสามารถตั้งได้การวิพากษ์วิจารณ์ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราไปนะครับเอาข้อมูลที่ไม่ได้เป็นจริงหรือข้อมูลที่ไปใส่ร้ายหรือข้อมูลที่ทำให้เขาเสียหายก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้อันนี้ก็ระวังกันเอาไว้อย่างที่บอกว่าวันนี้เราเอาข่าวเนี่ยมาตั้งคำถาม เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากข่าวมาวิเคราะห์มาวิพากษ์วิจารณ์อันนี้เป็นสิ่งที่ดีประชาชนทุกคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองอะไรนักการเมืองเนี่ยตามสบายเลยนะครับหลายๆคนถามว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมวิจารณ์แต่พรรคเพื่อไทยอย่างงู้นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดมีคนมาวิจารณ์ พรรคก้าวไกลบ้างอะไรผมตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับ วิพากษ์วิจารณ์เลยครับผมไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ เพราะอย่างที่ผมบอก ผมไม่ปกป้องนักการเมืองครับ ประชาชนตั้งคำถามเป็นสิ่งที่ดีผมบอกแล้วประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งที่ดีครับผมบอกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ ผม ไม่ได้เดือดร้อนแทนพรรคก้าวไกลผมไม่ได้เดือดร้อนแทนนักการเมืองผมไม่ได้เดือดร้อนแทนพรรคการเมืองสิ่งที่ผมทำคือผมวิเคราะห์ข้อมูลในสิ่งที่ผมอยากจะทำเท่านั้นเองครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง